งำงำชาวไว้ งำงำ ฮัลโหล ต้องกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JBine Channel ครับอ่า แล้ววันนี้นะคะก็เลยเที่ยงคืนมาได้มีกิจกรรมมาใหม่นะคะอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการรีวิวกิจกรรมให้น้องๆได้ดูได้รับทราบกันนะคะ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะคะ วันนี้นะคะเจลิบินนะคะ มีเว็บนะคะ เติมเกมเว็บเกมสุ่มจะมาแนะนำน้องๆนะครับ นั่นก็คือเว็บ พี เจ เจ Shop นั่นเองนะครับ ตรงนี้เลยนะคะนี่ พี เจ เจ Shop นะคะ ซึ่งภายในตัวเว็บนะคะจะมีบริการเติมเกมนะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนคลิกเข้ามานะคะ นี่เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วค่ะก็จะเห็นเป็นอย่างนี้เลยค่ะทุกคน นี่การบริการเติมเกมอยู่หลากหลายเกมนะคะ นี่และสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้คู่หูตัวนี้นะคะ แต่ไม่รู้จะไปเติมที่ไหน เติมยังไงเติมร้านไหนนะคะ นี่เลยค่ะเจอยากจะแนะนำนะคะ พี เจ เจ Shop นะคะ จะมีการบริการเติมเกมอย่างนี้นะคะ นี่คลิกเข้ามานี่ค่ะเพียงแค่เรานะคะใส่ ยู ไอ ดี ของเราเข้าไปนะคะ แล้วก็เลือกแพ็กเกจนะ ว่าจะเติมแพ็กเกจตัวไหนอะไรยังไงนี่ฮะสามารถคลิกเลือกเติมได้เลยนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ นี่ และไม่ใช่มีแค่เกมเดียวนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ นับไม่ถ้วนจริงๆค่ะ และนอกจากการบริการเติมเกมแล้วค่ะนี่เลยค่ะ ยังมีเกมสุ่มของรางวัลให้เราเลือกเล่นกันด้วยนะครับทุกคนนี้เลย จะมีเกมสุ่มนะคะ เป็นเกมสุ่มที่เรานี่เอา ไอ ดี ก็มีนะคะ นี่เกมสุ่ม ไอ ดี เกมสุ่ม skin ปืนนะคะ เกมสุ่มเพชร เกมสุ่มกาลิน่านะคะ นี่เพชรไม่มีเกลือก็มีนะคะ แน่ เอาเป็นว่านะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะมาลองสุ่มเว็บนี้นะคะ เว็บ พี เจ เจ Shop นะคะ เดี๋ยวเจจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ให้นะครับอ่า นี่เลยครับ มีทั้งเกมสุ่มแล้วก็การเติมเกมนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ นี่เลยค่ะ มาตรงที่ Lucky Royale นะคะ นี่ ตอนนี้นะคะตู้ Diamond Royale นะคะ ได้เปลี่ยนชุดใหม่แล้วนะ นี่ทุกคนนะคะ จากตอนแรกนะคะเป็นชุดผู้หญิงนะคะ ตัวสีอ่าชุดชุดสีฟ้านะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นชุดผู้ชายนะคะที่มาใหม่นะคะทุกคน <laughs> นี่เลยนะคะ ซึ่งเจมีตั๋ว diamond อยู่สิบสองใบงั้นเดี๋ยวเจจะลองสุ่มเล่นๆอะ เปิดไปเลยไปเลยสองใบ ใบแรกและใบที่สอง จากนั้นก็สิบใบ ยับยับโอ้โห แบบไม่รออะไรเลยฮะทุกคน เปิดให้ดูกันไปจ๋าๆเลยละฮะ ว่ามันเค็มขนาดไหนนะคะ ตอนนี้เลข Lucky Royale เจ้ก็ไป โอ้โห เอ้ยดิตอนนี้นะคะ เลข Diamond Royal ของเจนะคะ ไปที่ เก้าสิบ แล้วนะคะ ก็ปรากฏว่าชุดยังไม่ออกค่ะ ตามนั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจชุดนี้นะคะ บอกเลยต้องรีบมาจัดกันด้วยนะคะ เพราะว่าใส่ก่อนก็เท่ก่อนฮะ <laughs> ก็ตามนั้นละค่ะ และกิจกรรมต่อมานะคะ ก็คงจะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะคะ ทุกคนเห็นตรงนี้ปะ top up นะคะ นี่เลยครับ ตอนนี้นะคะได้มีคู่หูนะคะ ตัวใหม่ได้ปรากฏขึ้นมาแล้วค่ะ ทุกคนตัวนี้นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้เจบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมฟรีสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากเสียค่าโง่ต้องไปหาซื้อทีหลังนะฮะอ่ารอบนี้ง่ายๆค่ะ เพียงแค่เรานะคะ เติมเพชรนะคะ ครบ เก้าสิบเก้า เพชร ก็นี่เลยฮะ ได้เป็นสัตว์เลี้ยงไปเฉยๆฮะอ่าก็ได้สัตว์เลี้ยงไปฟรีๆนะคะ คือถ้าเขามาปล่อยขายเนี่ย ขาย หนึ่งเก้าเก้า นะ เออ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเลยนะ เนี่ย อันนี้เราแค่เติมเพชรเข้านะฮะ โดยที่ไม่ต้องไปสุ่มไปอะไรทั้งนั้นนะฮะ ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปสุ่มนะ แค่เติมเพชรเข้าไว้ในเกม อ่า เข้าไว้ใน ไอ ดี เราเฉยๆนะฮะ อ่า กิจกรรมฟรีนะคะ แค่เติมเพชรก็รับไปเลยนะฮะ และถ้าหากว่าเราอยากได้คู่หูพร้อมกับความสวย ความเท่ อ่า นี่เลยค่ะ เขามา เขามาในแบบรูปแบบ skin นี้เลยค่ะ โอ้ สวย บอกเลยผู้หญิงทุกคนต้องชอบมากสีนี้ เจ๊ว่าชอบนะแบบ blue and pink นะฮะ โอ้โห ดูสิ อันนี้ก็ออกแนวเท่ๆนะฮะ โอ้โห skin นี้สวยนะทุกคน สวยทั้งสองเลยอ่ะ ชอบอ่ะ ชอบทั้งสอง skin นะคะ ก็ถ้าเราเติมเพชรนะคะ ครบ เก้าสิบเก้า เพชรก็จะได้เพียงแค่คู่หูไปเฉยๆนะคะ อ่า แค่สัตว์เลี้ยงไปนะคะ แต่ถ้าเราเติมครบนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะคะ ก็จะได้นี่เลยฮะ ทั้งคู่หู หนึ่ง ก็จะได้ หนึ่ง คู่หู สอง skin ตัวนี้ อ่า แล้วถ้าเราขยับเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ นี่ขยับเข้ามาอีกนิดนึงก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะคะ ก็จะได้ครบทั้ง สาม อย่างเลยนะคะ ครบทั้ง สาม อย่างนะคะ ไม่ใช่ เก้าเก้า บวก หนึ่งเก้าเก้า บวก สองเก้าเก้า ไม่ใช่นะคะ จบแค่ สองเก้าเก้า คือได้ทั้ง สาม เลย อ่า ตามนั้นนะคะทุกคน และเจ๊อยากจะประกาศนะคะว่ากิจกรรมตัวนี้นะคะ ถือว่าได้อ่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เจ๊ทำการนะคะ จับฉลากนะคะ หมุนวงล้อออกแล้วนะคะ ว่า สาม รางวัลเป็นของใคร เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊จะปล่อยคลิปบอกนะคะ จะปล่อยคลิปทั้งใน YouTube แล้วก็จะปล่อยคลิปทั้งใน TikTok นะคะ อ่า กิจกรรมนี้นะคะที่เจ๊ได้โพสต์ไปนะคะว่ากิจกรรมตอบคำถามแจกสิทธิ์ขั้นสูงนะคะ ให้กับ เอฟ ซี ต่างๆนะคะ ที่คอยติดตาม อ่า ให้กับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่คอยติดตามแล้วก็คอย support เจมาตลอดนะคะแค่ทุกคน support แล้วคอยส่งใจให้เจ อันนี้เจก็มีความสุขแล้วฮะอ่าปกติเจก็แจกทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ารอบนี้นะคะเจแจกเป็นพิเศษก็คือ แจกไปถึง สาม รางวัลนะคะสิทธิ์ขั้นสูง สาม รางวัล มาลุ้นกันนะคะ ว่า ยู ไอ ดี ที่เจ หมุนวงล้อนะคะ สุ่มได้จะเป็นชื่อจะเป็นรายชื่อของใครนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจจะปล่อยคลิปนะคะ